สวัสดีครับทุกคนยินดีต้อนรับเข้าสู่OMK kpop ช่องที่จะรวบรวมเอาเรื่องราวต่างๆในวงการ K-pop เนี่ยมาพูดคุยให้กับทุกคนฟังแล้วก็มาชวนทุกคนเมาท์มอยกันนะครับและในคลิปนี้นะครับเราก็จะมาพูดถึงวงเกิร์ลกรุ๊ปนะครับจากรายการ Girls Planet 999 นั่นก็คือวง Kep1er นั่นเองนะครับที่เมื่อคืนนะครับ Kep1er เนี่ยได้มีการปล่อย MV Teaser ตัวที่ 2 ออกมาแล้วนะครับทุกคนเรียกได้ว่า MV Teaser ตัวนี้เนี่ยก็ได้รับการตอบรับจากแฟน Kep1er แล้วก็ Kep1er Stan เนี่ยเยอะมากๆเลยนะครับจนตอนนี้เนี่ยมียอดวิวสูงถึง 1.5 ล้านครั้งนะครับในการรับชม เรียกได้ว่าแฟนๆเนี่ยต่างรอคอย Kep1er กันเยอะมากๆเลยนะครับใน MV Teaser ตัวนี้นะครับก็เปิดเผยให้เห็นถึงเนื้อเพลงแล้วก็คอนเซปต์ของเพลงของ WA DA DA เนี่ยมากยิ่งขึ้นนะครับแล้วก็มีเซอร์ไพรส์เนี่ยมากมายหลายช็อตเลยนะครับที่ทำให้แฟนๆเนี่ยรู้สึกตกตะลึงนะครับแล้วก็เซอร์ไพรส์ไปตามๆกันนะครับอย่างที่หลายๆคนเนี่ยได้มีการพูดนะครับนั่นก็คือออร่าของเสี่ยวถิงนะครับที่ยืน center แล้วปังมากๆเลยแถมอีกหนึ่งท่อนนะครับที่หลายๆคนเนี่ยไม่คาดฝันเลยนะครับว่าจะเป็นเสียงของเยซอเนี่ยแต่ใน MV Teaser ตัวนี้เนี่ยก็เปิดเผยให้เห็นนะครับว่าเยซอเนี่ยคือเจ้าของเสียงใน part นั้นนะครับรวมไปถึงแชยอนเองเนี่ยก็ได้มีการพูดถึงอยู่มากเลยนะครับเกี่ยวกับ vocal ของแชยอนในเพลงนี้นะครับที่ MV Teaser ตัวที่ 2 ตัวนี้เนี่ยได้มีการปล่อยออกมาให้เห็นกันเยอะขึ้นนะครับเรียกได้ว่าแฟนๆแต่ละคนเนี่ยก็ต่างตื่นเต้นกันมากๆเลยนะครับโดย MV Teaser ตัวนี้นะครับที่ได้มีการปล่อยออกมาเนี่ยก็มีความยาว1นาที6วินาทีนะครับทุกคนเรียกได้ว่าการ spoil teaser ครั้งนี้เนี่ยเป็น teaser ที่ยาวมากๆเลยนะครับแล้วก็เปิดเผยให้เห็นท่อนร้องเนี่ยเพิ่มขึ้นจากเดิมอยู่พอสมควรเลยซึ่งแฟนคลับนะครับหลังจากที่ได้มีการดู MV Teaser ตัวนี้เนี่ยก็ได้ออกมาแสดงความคิดเห็นกันนะครับเกี่ยวกับเพลง WA DA DA นะครับหลายคนเนี่ยบอกว่าเป็นเพลงที่ดีมากๆเลยนะครับหนึ่งคอมเมนต์นี่นะครับได้มีการพูดขึ้นมาว่าเป็นเพลงที่ค่อนข้างแปลกไปจากการเดบิวต์เกิร์ลกรุ๊ปจากรายการ Survivor รายการอื่นๆของ Mnet เลยฉันคิดว่ามันจะต้องปังมากแน่ๆอีกหนึ่งคอมเมนต์นะครับก็ได้มีการบอกว่าฉันคิดไปเองใช่ไหมนี่สาวๆ Kep1er มีพลังวิเศษหรอแต่ละคนวาร์ปได้อีกคอมเมนต์หนึ่งนะครับได้มีการพูดถึงบาฮีว่าเธอพัฒนาขึ้นแล้วบาฮีเธอเก่งขึ้นมากๆเลยรวมถึงยูจินออนนี่ของเรานะครับก็มีแฟนๆเนี่ยพูดถึงด้วยเช่นกันโดยคอมเมนต์นี้นะครับได้มีการพูดถึงยูจินว่ายูจินเสน่ห์ของเธอนั้นเหลือล้นจริงๆไม่ว่าจะอยู่ในตำแหน่งไหนเธอก็ยังดูโดดเด่นและฉันไม่สามารถละสายตาจากเธอได้เลยเรียกได้ว่าแฟนๆเนี่ยก็ต่างออกมาคอมเมนต์แล้วก็ชื่นชมนะครับสมาชิกแต่ละคนใน Kep1er กันเนี่ยเยอะมากๆเลยทีเดียวนะครับรวมถึงก็ได้มีการพูดถึงเพลงด้วยนะครับคอมเมนต์นี้ได้มีการพูดถึงเพลง WA DA DA นะครับว่าทำนองเพลงนี้ดีกว่าที่ฉันคิดไว้เยอะมากเลยนะหลังจากที่กังวลเรื่องชื่อเพลงมาหลายวันอีกหนึ่งคอมเมนต์นะครับก็ได้มีการบอกว่าแค่ฟังไม่กี่ครั้งฉันก็ติดหูแล้วหลังจากนี้ WA DA DA จะต้องอยู่ในหัวฉันไปอีกนานแน่เลยและคอมเมนต์นี้ก็ได้พูดถึงเพลงอีกนะครับว่าหลังจากนี้ต่อไปก็มา WA DA DA กันเถอะทุกคน อีกหนึ่งคอมเมนต์นะครับได้มีการบอกว่าฉันรอถึงวันที่ 3 ไม่ไหวแล้วอยากฟังเพลงเต็มมากๆมันจะต้องออกมาดีแน่เลยและทั้งหมดนี้นะครับก็เป็นคอมเมนต์บางส่วนที่เราเนี่ยได้มีการนำมาเล่าให้ทุกคนฟังกันนะครับแฟนๆของ Kep1er ในตอนนี้เนี่ยก็ตื่นเต้นกันมากๆเลยกับ MV Teaser ตัวที่ 2 ตัวนี้นะครับและในวันพรุ่งนี้นะครับทุกคนก็จะเป็นวันที่ Kep1er เนี่ยเดบิวต์อย่างเป็นทางการแล้วนะครับแล้วก็ทุกคนเนี่ยก็จะได้ฟังเพลง WA DA DA แบบเต็มเพลงแล้วก็ MV เนี่ยแบบเต็ม MV แน่นอนนะครับยังไงเนี่ยก็มารอติดตามกันนะครับว่าวันพรุ่งนี้เนี่ย WA DA DA จะเป็นยังไงกันบ้างนะครับสำหรับในคลิปนี้นะครับใครที่เป็นแฟนคลับของ Kep1er เนี่ยมีความคิดเห็นยังไงใครได้ดู MV Teaser ตัวนี้ไปแล้วเนี่ยคิดยังไงกันบ้างก็มาคอมเมนต์พูดคุยกันได้เลยนะครับสำหรับเราเองเนี่ยหลังจากที่ได้ดู MV Teaser ตัวนี้นะครับเราก็ชอบมากๆเลยโดยคอนเซปต์ของตัววิดีโอจากที่เราได้ดูมาเนี่ยสาวๆเนี่ยเหมือนจะมีพลังบางอย่างนะครับเหมือนที่คอมเมนต์เนี่ยได้มีการพูดไว้เพราะว่าใน MV Teaser ตัวนี้เนี่ยเราจะเห็นได้เลยนะครับว่าสาวๆเนี่ยสามารถวาร์ปไปมาได้อยู่ตลอดเลยนะครับบางทีเนี่ยก็อาจจะเป็นพลังจากดวงดาวนะครับที่ Kep1er เนี่ยได้มานะครับเพราะว่าจากทีมของรายการและทีมของวงเนี่ย Kep1er เนี่ยก็เป็นสาวที่มาจากดวงดาวนะครับถ้าหากว่าจะมีพลังหรือว่าสามารถวาร์ปได้เนี่ยก็ไม่แปลกนะครับและก็เป็นอะไรที่ create มากๆเลยนะครับส่วนตัว MV เนี่ยสาวๆทุกคนสวยมากเลยนะครับไม่ว่าจะเป็นชุด costume ต่างๆเนี่ยก็ดูเข้ากันมากๆเลยแถมเราเนี่ยเซอร์ไพรส์บาฮีในลุคผมบลอนด์มากๆเลยนะครับและใน MV Teaser ตัวนี้ก็เห็นได้ชัดๆเลยนะครับว่าบาฮีเนี่ยมีการพัฒนาขึ้นมาจริงๆนะครับก็หวังว่าหลังจากนี้นะครับน้องจะแสดงให้ทุกคนเห็นนะครับว่าบาฮีเนี่ยก็มีความสามารถมากพอนะครับที่จะเป็นหนึ่งใน Kep1er ได้นะครับยังไงเนี่ยใครที่เป็นแฟนคลับ Kep1er ก็มารอติดตามวันพรุ่งนี้กันนะครับทุกคนมาลุ้นไปด้วยกันว่าเพลงเต็มเนี่ยจะเป็นยังไงแล้วก็กระแสตอบรับของ Kep1er จากการเดบิวต์อย่างเป็นทางการเนี่ยจะดีขนาดไหนนะครับหากว่าพรุ่งนี้เนี่ยมีอะไรอัปเดตหรือว่ามีเรื่องราวอะไรเกี่ยวกับ Kep1er เนี่ยเราจะนำมาทำคลิปเล่าให้กับทุกคนฟังกันอย่างแน่นอนเลยนะครับคลิปนี้ก็อย่าลืมนะครับทุกคนคิดเห็นยังไงก็มาคอมเมนต์พูดคุยกันแล้วก็กดไลค์กด Subscribe เป็นกำลังใจให้กับอมก kpop กันไว้ด้วยนะครับคลิปหน้านะครับเราจะนำเอาเรื่องราวอะไรเนี่ยมาเล่าให้ทุกคนฟังต่อก็รอติดตามกันไว้ด้วยนะครับสำหรับคลิปนี้ขอตัวลาไปเพียงเท่านี้แล้วครับสวัสดีครับ